เดลี่เมลสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ของเชลซี ขณะที่โทมัส ทูเคิลมองว่าเคนเนดีที่ดึงตัวกลับมาจากฟลาเมงโกด้วยสัญญายืมตัว เหมาะสมกับการเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย นอกจากนี้ทูเคิลยังเปิดเผยว่าเขาจะไม่เร่งให้รีซ เจมส์คัมแบ็กกลับมาหลังจากล่าสุดนักเตะมีอาการเป็นหวัด ติดตามได้ครับวันนี้กับ Blues Today ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาท หรือว่าปาล์มพสิทธิ์จาก FM 99 กันเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจผลสกอร์แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงตรงนั้นนะฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ก็รถยนต์สุดฮิตอย่าง Suzuki Swift ใครอยากจะได้เป็นเจ้าของหรือว่ายังไม่เคยเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าที่เว็บไซต์ครับ คลิกไปได้เลยฮะ www.suzuki.co.th เข้าไปที่โชว์รูมก็จะมีพนักงานดูแลอย่างดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจของสิงห์ World of Football ต้องบอกว่าพลาดแล้วนะครับ เพราะว่าในเพจนี้นอกจากจะมีข้อมูลข่าวสารแล้วนะครับ อย่างรายการสิงห์ World of Football Guru Live เราก็จะมีแจกของรางวัลกันประจำในรายการเดี๋ยวติดตามกันได้นะฮะว่าในเดือนนี้รายการจะมีอีกทีหนึ่งในวันไหนนะครับ ก่อนที่จะพูดถึง เรื่องของเชลซีในวันนี้นะครับ ซึ่งเชลซียังมีโปรแกรมเตะในวันเสาร์วันนี้แหละนะครับใน FA ครับรอบที่ 4 กับพลีมัธโดยจะลงสนามในช่วงเวลา 19:30 น.ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะฮะเนื่องจากไม่ต้องเตะดึกนะครับก็ ไปดูเรื่องของผล FA ครับที่เตะกันก่อนเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะเป็นคู่แรกในรอบที่4นะปรากฏว่าไปซะแล้วครับนะชายชุดแดงครับสงสัยไม่อยากได้ถ้วยนี้ถ้วยมันเล็กไปเปล่าไม่รู้นะฮะก็แพ้กับมิดเดิลสเบอร์ไปหลังจากเสมอกันในเวลาครับ1-1นะครับ ก็จาดอนซานโชยิงนำก่อนนาที 25 แต่กลายเป็นว่านักเตะอย่างมิดเดิลสเบอร์ครับก็คือทางด้านของครุกส์นะครับ ตีเสมอได้นะครับไม่รู้ครุกส์ไหนนะครับก็ตีเสมอได้ 1-1 นะครับในนาทีที่ 64 หลังจากนั้นเล่นอีก120 นาทีปรากฏว่าก็ยังเสมอกัน 1-1 มายิงจุดโทษครับโอ้ยิงดวลกันมันมากปรากฏว่าคนสุดท้ายครับแอนโทนีเอลังกายิงไม่เข้านะครับกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ ตกรอบ FA ครับนะฮะแพ้จุดโทษ 7-8 มิดเดิลสเบอร์ก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับแหมรีบชิงไปซะก่อนนะฮะหลังเกมราฟรังนิกนี่บอกว่ามิดเดิลสเบอร์นี่น่าจะ ได้ประตูได้ยังไงนะครับหลังจากที่ไปทำแฮนด์บอลนะครับอ่ะก็ว่ากันไปก็แมนยูชิงตกรอบไปก่อนเลยเพราะฉะนั้น FA ครับนี่อย่าประมาทแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเชลซีเจอกับพลีมัธนี่พลีมัธเป็นทีมระดับลีกวันเพราะฉะนั้นก็จะดูง่ายกว่ามิดเดิลสเบอร์นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิเคราะห์ผมลงไว้ให้แล้วก่อนหน้านี้ยังไงฝาก ช่วยกันไปกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับเรื่องของผลสกอร์นะครับก็ลงคลิปวิเคราะห์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนความพร้อมนะครับแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจของเชลซีในวันนี้เริ่มด้วยข่าวจาก Daily Mail กันก่อนนะครับแต่ว่าอันนี้อยากจะบอกว่าฟังหูไว้หูแล้วกัน Daily Mail รายงานว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์เนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาใหม่จากเชลซีซึ่งเขาบอกว่าคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็ขนาด 200,000 แล้วยังปฏิเสธนี่แสดงว่าเจ้าตัวก็คงอาจจะอยากย้ายแต่ว่านี่เป็นข่าวจาก Daily Mail นะครับเพราะฉะนั้นผมยัง 50-50 แล้วก็ฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งไปด่าแกนะครับเพราะว่าขนาดได้ 200,000 แล้วทำไมยังไม่ต่ออย่าไปคิดอย่างนั้นนะฮะผมว่าเป็นข่าวจาก Daily Mail ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อใจมากนะครับถ้ามาจากแมตต์ลอมาจากทางฟาบิโซโรมาโนมาจากอดัมนิลสันนะครับหรือว่าไซมอนจอห์นสันพวกนี้ค่อยเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ผมตีไว้ 50-50 แล้วกันนะครับส่วนความพร้อมที่เชลซีจะเจอกับพลีมัธในค่ำคืนนี้นะครับก็มีรายงานว่าฮาวิเวล ชาเวียซิมมอนลุยส์ฮอลแล้วก็ชาลีเว็บสเตอร์นะครับมีส่วนในการซ้อมกับทีมในวันนี้ที่คอปแฮมเพราะฉะนั้นพวกนี้มีชื่อน่าจะมีโอกาสเป็นตัวสำรองซึ่งในคลิปวิเคราะห์เนี่ยนะครับมีแววด้วยครับว่าชาเวียซิมมอนจะได้เล่นแบ็คขวาเป็นตัวจริงนะครับนอกจากนี้ครับมีรายงานว่าเคนเนดีเนี่ยจะสวมเสื้อหมายเลข 23 ให้กับเชลซีหลังจากเจ้าตัวย้ายกลับมาจากฟลาเมงโกด้วยสัญญายืมตัวแล้วกลับมาแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้ว่าเชลซีถอดชื่อของลุยส์เบเกอร์ออกแล้วก็ใส่ชื่อของเคนเนดีเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเคนเนดีจะถูกตั้งคำถามทันทีว่าจะถูกเล่นในตำแหน่งปีกที่เขาถนัดหรือว่าจะเล่นในลักษณะวิงแบ็กซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นอย่างหลังครับเพราะว่าถ้าเคนเนดีกลับมาเนี่ยทูเคิลเรียกกลับมาเชื่อว่าตำแหน่งตรงนี้เชลซีกำลังขาดเพราะฉะนั้นอลองโซอาจจะ เล่นแล้วก็ล้าบ้างนะครับการใช้โอดอยกับเคนเนดีเนี่ยผมว่าเคนเนดีอาจจะดู work กว่าแล้วก็ไปใช้โอดอยในตำแหน่งที่ถนัดดีกว่าเพราะฉะนั้นเคนเนดีดูแล้วเล่นวิงแน่นอนนะครับวิงซ้ายแน่นอนนะครับนอกจากนี้ครับอดัมนิวสันยังรายงานว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยพูดถึงนักเตะว่าหากทีมต้องการตำแหน่งวิงแบ็กเคนเนดีจะเหมาะสมมากนะครับเขามีเท้าซ้ายที่แข็งแรงแล้วก็ เก่งในการครองบอลและยิงประตูได้และสามารถครอสบอลได้อย่างแม่นยำนะครับอันนี้นี่ก็น่าจะชี้ชัดนะครับว่าเคนเนดีน่าจะเล่นตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายนะฮะนี่เป็นข่าวจากอดัมนิวสัน นอกจากนี้ครับทางโทมัสทูเคิลนะฮะเขาบอกว่าจะปรับปรุงรายชื่อ 25 ตัวหลักในทีม แล้วก็โดยเคนเนดีเนี่ยจะเข้าไปแทนทางลุยส์เบเกอร์อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็มีรายงานว่ารูเบน ลอฟตัสชีกเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บนะครับในขณะที่นักเตะทุกคนลงฝึกซ้อมได้แล้ว แล้วก็เตียโกซิลวากับพูลิซิชที่ยังไปรับใช้ทีมชาติพูดง่ายๆว่าความพร้อมของเชลซีเนี่ยเตียโกซิลวากับพูลิซิชไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับส่วนรายละเอียดความพร้อมอื่นๆเนี่ยผมขออนุญาตที่จะไปเพิ่มเติมทางนู้นอีกทีหนึ่งนะครับส่วน ทูเคิลก็ออกมาบอกว่าหลังจากการเล่นกับพลีมัธเสร็จปั๊บเนี่ยจะบินไปอาบูดาบีในวันพรุ่งนี้ตามเวลาที่อังกฤษนะฮะคือเสร็จแล้วก็ไปเลยนะฮะสำหรับทางทีมเชลซีนะครับนอกจากนี้เนี่ยทูเคิลยังอัปเดตเรื่องของรีซเจมส์นะครับบอกว่าเขาจะไม่ตื่นเต้นเกินไปว่านักเตะจะกลับมาได้ในวันไหนนะครับเพราะการบาดเจ็บครั้งนี้ถือว่าหนักมากทุกคนต้องใจเย็นๆครับการเจ็บที่แฮมสตริงเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็รีซเจมส์ เองก็มีอาการเป็นหวัดด้วยทำให้ต้องพักนานกว่าที่คิดแม้ว่าทีมจะอยากได้เขากลับมาลงเล่นในวันพรุ่งนี้เลยแต่มันก็ยังเป็นไปไม่ได้แต่เรามั่นใจว่าเขากำลังได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นรีซเจมส์นี่มีเป็นหวัดเพิ่มเติมอีกนะครับไม่ใช่แค่ อาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงเพราะฉะนั้นดูแล้วในสโมสรโลกตรงนี้ก็อาจจะยากเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเขาจะหนีบรีซเจมส์ไปด้วยหรือเปล่านะครับขณะที่แมตต์ลอครับรายงานว่ามีการติดต่อจากสโมสรในตุรกีเรื่องขอซื้อตัวรอสบัคลีย์เนี่ยแต่ยังไม่มีการตกลงแต่อย่างใดนะครับโดยเกิดขึ้นทั้งสิ้นในตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนักเตะ ก็น่าจะอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับเพราะก่อนหน้านี้เป็นสื่อตุรกีที่รายงานว่ามีกาลาตาสรายที่ต้องการเซ็นสัญญากับรอสบัคลีย์แต่แมตต์ลอบอกว่าไม่จริงนะครับไม่ได้มีการเจรจาแต่อย่างใดนะครับนอกจากนี้ทาง Absolute Chelsea รายงานว่าแอนโทนีแบร์รี่ลาออกจากตำแหน่งสตาฟโค้ชในทีมชาติไอร์แลนด์เพื่อไปรับตำแหน่งโค้ชในทีมชาติเบลเยียมซึ่งแกรับ2 job นะครับนะฮะก็แกทำ ทางทีมชาติไอร์แลนด์แล้วก็ทำเชลซีด้วยตอนนี้แกออกจากไอร์แลนด์นะครับไปทำให้เบลเยียมแต่กับเชลซียังคงเป็นมือขวาของโทมัสทูเคิลอยู่เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรนะฮะนอกจากนี้ข่าวดีก็คือเมื่อวานนี้มีการประกาศรางวัลเพียบเลยนะฮะรางวัล นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเนี่ยเป็นดาบิด DKR นะครับ DKR นี่โอ้เซฟกระจุยเลยครับ 22 เซฟในเดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะเกมกับวิลล่านี่แกเซฟไป7เซฟนะครับได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนไปส่วนโค้ชยอดเยี่ยมเป็นบรูโน่ลาชครับกุนซือของวูฟแฮมตันนะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแหมวูฟเรียกว่าบินสูงเลยแต่ที่สำคัญคือประตูยอดเยี่ยมนะฮะประจำเดือนเนี่ยกลายเป็นของมาเตโอโคซิชจากการที่ถอยยิงลิเวอร์พูลนะครับซึ่งถือว่าเป็นประตูที่งดงามมากตอนแรกว่าคาดการณ์ว่าประตูของโคซิชกับประตูของทางฮากิมซีเยกที่ยิงใส่สเปอร์เนี่ยประตูไหนจะสวยกว่ากันปรากฏว่าเขาโหวตให้ประตูของทางมาเตโอโคซิชสวยกว่านะครับก็ถือว่าได้ครับก็ถือเป็นประตูยอดเยี่ยมของ มาโตโควาซิชที่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อเพราะปกติแล้วเนี่ยโควาซิชก็จะไม่ค่อยทำประตูสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่านี่ก็ถือว่าทำประตูได้นะครับส่วนเรื่องอื่นที่น่าสนใจนะครับก็ ทางด้านของหลุยส์ ดิอาซครับนักเตะคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดก็ เดินทางมาถึงสโมสรแล้วก็ลงซ้อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะย้ายมาด้วยค่าตัว 37.5 ล้านปอนด์นะครับมาถึงสนามซ้อมเคิร์กบี้นะครับหลังจาก เสร็จสิ้นกับภารกิจทีมชาติโคลัมเบียไปที่เรียบร้อยแล้วเจ้าตัวให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้อยากจะลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่เรื่องของใบอนุญาตการทำงานหรือว่า work permit เท่านั้นเองนะครับ เรื่องของ อินเตอร์มิลานครับมีข่าวว่าแฟนของอินเตอร์มิลานเนี่ยจะโดนแบนในเกมที่เจอกับนาโปลีในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะฮะอันนี้เป็นสื่อจาก Corriere dello Sport รายงานว่านะครับที่ไม่ได้ลงเล่นไม่ได้ไปเชียร์ทีมเนี่ยเนื่องจากมันมีความเสี่ยงว่าทั้งสองทีมจะล่อกันนะพูดง่ายๆจะซัดกันนะครับก็เขาบอกว่าเป็นความบาดหมางรุนแรงของทั้งสองทีมนะฮะก็เลยทำให้ทางคลาวดิโอปาลอมบ้านะครับเจ้าหน้าที่สโมสรของเมืองเนเปิลส์ก็คือนาโปลีตัดสินใจที่จะไม่อนุญาตให้แฟนบอลอินเตอร์เข้ามาเพราะกลัวจะซัดกันนะครับกลัวจะตีกันก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ให้เข้ามานะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นก่อนเกมที่น่าสนใจซึ่งเชลซีจะเจอกับพลีมัธในวันเสาร์นี้หรือว่าวันนี้เวลา 19:30 น.ซึ่งย้ำอีกครั้งว่าคลิปวิเคราะห์อยู่ในอีกคลิปหนึ่งแล้วยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุกรู